ซึ่งก็เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะเลิกลากันเป็นระยะเวลามานานแล้ว แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอๆสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์โดยที่มีลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เป็นตัวกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ของฝั่งคุณแม่และก็คุณพ่อนั่นเองครับและก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าปัจจุบันทางด้านแอฟทักษอรและก็สงกรานต์นั้นก็ได้เลิกรากันไปแล้วน้องปีใหม่ก็อยู่กับคุณแม่แอฟแต่ทางด้านแอฟนั้นก็ไม่ได้ปิดกั้นลูกสาวจากครอบครัวอดีตสามีแต่อย่างใดซึ่งล่าสุดก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีต่อใจมากๆเมื่อทางด้านแอฟทักษอรได้พาลูกสาวน้องปีใหม่ไปร่วมงานรับประทานอาหารในวันเกิดของคุณพ่ออดีตสามีคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์พร้อมกับคุณย่าภัสราเตชะณรงค์และก็ภูผาเตชะณรงค์รวมถึงแฟนสาวมิ้นท์ชลิดาวิจิตรวงทองด้วยซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของทั้งสองครอบครัวที่ยังมีให้แก่กันรวมไปถึงทางด้านชมพู่อารยาเอฮาเกตและก็สามีน็อตวิสารุรังสีสิงห์พิพักษ์ก็อดใจไม่ไหวเข้ามากดไลค์โมเมนต์ที่แสนอบอุ่นนี้อีกด้วยเช่นเดียวกัน